พ่อกับแม่ผิดหวังใช่ไหม ที่หนูเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงอะ พ่อกับแม่ถึงได้ไม่เคยภูมิใจในตัวหนูเลย หนูไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว
เออจะไปไหนก็ไปเรื่องแค่นี้รับไม่ได้ไปเลย
ลูกชายของพ่อกลับมาแล้วมานี่มาเดี๋ยวพ่อถือกระเป๋าให้
ขอบคุณนะครับ
ได้ข่าวว่าเราสอบติดคณะแพทย์เหรอ
ใช่ครับแม่
ลูกของแม่นี่เก่งจริงๆเลย อันนี้น้ำจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
แม่มีของขวัญจะให้ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวอุบไปก่อน
เราเนี่ยไม่เคยทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังจริงเลยนะ ไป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 นั่งคุยกับพ่อก่อน
พ่อคะแม่คะวันนี้หนูชนะการประกวดที่โรงเรียนด้วยค่ะ
นี่แม่ส่งเราไปเรียนนะไม่ได้ส่งเราไปเต้น หัดดูตัวอย่างพี่เขาบ้าง วันนี้พี่เขาสอบติดคณะแพทย์ เราอะวันๆทำอะไร เต้นไร้สาระ หัดทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจมั่งนะ Pony แล้วนี่อ่านหนังสือสอบหรือยัง แม่ถามทำไมไม่ตอบ ไปอ่านหนังสือสอบได้แล้ว นี่ไงจ๊ะรางวัลที่แม่จะให้เลโอ
ให้ผมเหรอครับ
ทุกครั้งที่มีข่าวดีจากพี่ชาย
ชอบครับ ขอบคุณนะครับแม่
พ่อกับแม่ก็มักจะเอาฉันไปเปรียบเทียบกับพี่ตลอด
ขอบคุณนะครับพ่อ
ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหน พ่อกับแม่กลับมองว่า ฉันยังทำได้ไม่ดีพอ
ดีใจที่สุดเลยครับ
ครับตั้งใจเรียนนะ
เหมือนกับพี่
แม่ แท็บเล็ตหนูเปิดไม่ติดอีกแล้วอ่ะ
อืมก็รอสองวันก่อนละกัน รอให้พี่ชายแกซื้อใหม่ก่อน แกก็ใช้ของเก่าพี่แกไปก่อนละกัน
ทำไมอะแม่หนูก็อยากได้เครื่องใหม่เหมือนกันนี่
เอ๊ะลูกคนนี้นี่ของเก่าก็ไม่ใช่ว่ามันจะใช้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งอ่ะแกก็เรียนไม่ค่อยเก่งจะใช้เครื่องใหม่ไปทำไม ให้พี่แกใช้ดีละ
โหแม่ แม่ก็เป็นซะแบบเนี้ยมีอะไรแม่ก็ให้พี่ก่อนตลอด แม่ลำเอียงอ่ะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาที่พี่ขออะไรมันก็ดูง่ายไปหมด แต่สำหรับฉัน มันกลับยาก
อ่ะ เอาไว้ขับไปเรียน
ขอบคุณนะครับพ่อ
อ่ะอันนี้เอาไว้ใช้ลูก
โห มันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะแม่ วันหนึ่งผมใช้ไม่ถึงร้อยเอง
อ่าเอาไปใช้เผื่อมีความจำเป็นต้องใช้
ขอบคุณนะครับแม่
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปกับเพื่อนก่อนนะ
ขับรถดีๆนะครับ
ครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ
สุขสันต์วันเกิดอันนี้ของขวัญจ้ะ
ขอบคุณนะครับแม่
ครับ
อันนี้ของพ่อที่ลูกขอไว้อะ
ซื้อให้ผมจริงๆเหรอครับ ขอบคุณนะครับพ่อ
สุขสันต์วันเกิดนะลูกพ่อ
แม่ขอให้เลโอมีความสุขมากๆนะลูกแม่ภูมิใจในตัวเลโอมากเลย
ครับแม่
งั้นเรามาจัดงานวันเกิดให้ Pony กันต่อเลยเนาะ เลโอแม่ขอใช้เค้กของลูกได้ไหม
ได้ครับ
อีกแล้วเหรอแม่ เป็นแบบนี้ตลอดน่ะ กี่ปีกี่ปี แม่ก็ให้หนูฉลองวันเกิดพร้อมพี่
Pony อีกสองวันก็วันเกิดเราแล้วฉลองพร้อมพี่เขาเนี่ยแหละประหยัดเงินพ่อกับแม่ด้วย
นี่หนูไม่ใช่ลูกของพ่อกับแม่ใช่ไหม ทำไมพ่อกับแม่ต้องลำเอียงแบบนี้ด้วย หนูก็แค่อยากมีงานวันเกิดเป็นของตัวเองบ้างเหมือนกัน
เราก็จัดกันมาแบบนี้ทุกปี มันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยใน Pony เราก็มีความสุขกันดีอ่ะ
มีความสุขกันแค่สามคนหรือเปล่า สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาหนูไม่เคยมีความสุขเลยกับงานวันเกิดแบบเนี้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ Pony พูดจาอย่างนี้กับผู้ใหญ่ได้ยังไง
ก็ไม่ว่าหนูจะทำอะไรอ่ะมันก็ไม่เคยดีในสายตาพ่อกับแม่อยู่แล้วนี่
แม่บอกให้หยุดพูดไงนี่มันวันเกิดพี่ชายแกนะ
ขนาดหนูพูดแบบนี้แล้วแม่ยังไม่เข้าใจหนูเลย ไม่ว่าพี่จะทำอะไรจะขออะไรอ่ะ มันก็ดูง่ายไปหมด อ๋อ พ่อกับแม่ผิดหวังใช่ไหม ที่หนูเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงอ่ะ พ่อกับแม่ถึงได้ไม่เคยภูมิใจในตัวหนูเลย หนูไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว
เออจะไปไหนก็ไปเรื่องแค่นี้รับไม่ได้ไปเลย
ใจเย็นๆก่อนนะครับแม่
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่ามีลูกผู้หญิงอ่ะมันก็เป็นแบบเนี้ย ยังดีนะที่ยังมีลูกชายอีกคนหนึ่ง อย่าทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังนะเลโอ
พี่ขอโทษนะ Pony
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้อ่ะ พี่แค่อยากเป็นพี่ชายที่ทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้น้องรู้สึกไม่ดีอ่ะ
พี่ไม่ต้องขอโทษหนูหรอกค่ะ พี่เองก็ไม่ได้ผิด
ไม่ไปขายขนมครกเหรอ คนแค้
อ้าวคนแคระ
คนแค้
เฮ้ย พูดอะไรอ่ะ มาแซวน้องพี่แบบนี้ได้ไงรู้จักกันเหรอ
เพื่อนผมผมก็แซวได้ปะ
เพื่อนกันเหรอแล้วทำไมไม่เรียกชื่อเขาถ้าพี่แซวพวกเราสองคนแบบนี้บ้างอ่ะจะรู้สึกยังไงฮะ
แซวมาเลยผมไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว
ไอ้อ้วนไอ้ผอม อืมยังกับกระดูกเดินได้ ทีหลังอ่ะอย่าทำแบบนี้อีกนะ ไปเถอะ Pony เอาวางไว้ตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ดีไหม เอ๊ะหรือว่าตรงนี้ ไว้ตรงไหนถึงจะเห็นชัดๆเนี่ย หรือว่า
พี่เข้ามาในห้องหนูทำไมอ่ะ
เออ เปล่าไม่มีอะไร งั้น ไหนลองยิ้มให้พี่ดูหน่อยสิ อ่ะยิ้ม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 เร็วยิ้มเร็ว ยิ้ม น่ารักมาก งั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ
ค่ะ
อ่ะ นี่เค้กของน้อง Happy Birthday นะ
ขอบคุณนะคะพี่เลโอ
อธิษฐานเร็ว น้องอธิษฐานไปว่ายังไงอ่ะ
อืม ขอให้ครอบครัวของเรารักกันให้มากกว่านี้ค่ะ
คำอธิษฐานของน้องอ่ะเป็นจริงแล้วนะ
พ่อแม่
ยายลูกสาวตัวดี แม่รักหนูนะ
พ่อก็รักหนูนะ
ค่ะ บางสิ่งที่เราคิด มันอาจจะเป็นมุมมองแค่ด้านเดียว ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะไม่รักลูกของตัวเอง